เลขเด็ดชายเมืองแปะ 16 ตุลาคม 2566 สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เลขเด็ดชายเมืองแปะ งวดที่แล้วชายเมืองแปะให้เลขเบิ้ล 66 เข้าตรงๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ นี่แหละครับเลขเด็ดชายเมืองแปะงวด 1 ตุลาคม 2566 วันอาทิตย์จัดหนักเลขเบิ้ลนะครับ ชุดตัวเลขน้อยตัว 66 เข้าเต็มเต็มนะครับ 2 ตัวสำหรับท่านที่ติดตามชมนะครับ ขอให้โชคดีถูกหวยทุกท่านนะครับ ไปดูเลขเด็ดชายเมืองแปะงวด 16 ตุลาคม 2566 กันเลยนะครับ 63 68 69 04 ระวังเลขเบิ้ล 00 นะครับ 0 มาแน่ครับงวดนี้แต่จะไปอยู่ตรงหน่วยไหนนั้น ค่อยลุ้นค่อยติดตามชมกันนะครับ เลขเด็ดชายเมืองแปะจัดไว้ให้รวย 16 ตุลาคมนี้รวยกันทุกทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านที่จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดนะครับ ขอบคุณมากครับ